พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายทุกท่านครับ ผมนายภาสกร บุญยลักษณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ขอส่งความปรารถนาดีในโอกาสขึ้นปีใหม่ 2565 นะครับ ขออำนวยอวยพรอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะองค์พระธาตุดอยตุงนะครับ และบารมีขององค์พญามังราย ได้โปรดอภิบาลคุ้มครองพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายทุกท่าน มีความสุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนา มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ เราจะกำลังเปิดรับนักท่องเที่ยวในช่วงหนาวนี้นะครับ ด้วยความที่พวกเรามีความมุ่งหมายในเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ก็ขอให้พี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายมีโอกาสที่ดีในการต้อนรับนักท่องเที่ยวตลอดไปครับ